สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะครับ เป็นวันที่ 4 แล้วที่ ทำการเติมน้ำจากสระเนี่ยลงพื้นที่นาปรังนะฮะวันนี้ก็ตามที่เห็นครับผมนะฮะก็ น้ำ มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำแล้วก็ เติมทุกวัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ เยอะมากมายอะไรหรอกฮะเพราะว่า ดินมันดูดไปด้วย ช่วงนี้ดินมันดูดไปด้วยนะครับ แล้วก็เราเติมได้เฉพาะกลางวันเท่านั้น นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นกว่านะครับ 16 นาฬิกากว่า น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ น้ำยังไหลอยู่นะฮะได้ถึง 5 โมงเย็นนะครับประมาณนั้นนะฮะ ถ้ายังมีแดดกระทบแผงอยู่นะฮะแต่ว่ากำลังของการไหลเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะฮะ อันนี้ต้นข้าวก็ขึ้นแล้วนะต้นข้าวขึ้นแล้ว นะครับ อันนี้แม่กับพี่ชายหว่านนะผมไม่ได้หว่านนะฮะผมหว่านมือไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ <laughs> ก็เลยให้แม่กับพี่ชายจัดการไปนะ นี่ครับก็มีการ ระบายออกไปนาฝั่งแปลงนี้เลยนะครับ นะฮะจะมีท่ออยู่ตรงนี้ ท่อน้ำระหว่างแปลงนา ก็ไหลไปนู่นเลยนะฮะก็เริ่มขึ้นไปมันก็ค่อยๆซึมนะครับนาปรังไม่ได้ต้องการน้ำมากขอให้มี ดิน ชุ่มๆอยู่นะครับก็ดีแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีท่อนะครับที่จะสลับวาล์วแล้วก็ เดนไปใส่ฝั่งนู้นเลยนะครับแปลงนู้นนะฮะ คาดว่าอีกสักหน่อยถ้าแบบน้ำคลองมาอะไรไม่พอก็เดี๋ยวผมซื้อท่อ PE แบบยาวมาเลยนะครับ แล้วก็ สลับวาล์วจากฝั่งนู้นนะครับ วาล์วจากฝั่งที่เติมนู้นมาตามเส้นนี้นะฮะเส้นนี้มาเลย นะครับ แล้วก็ท่อ PE จากจุดนี้ วิ่งยาวไปตามคันนาตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นแปลงด้านบนนี้ น้ำมันก็ได้เยอะนะครับแต่พื้นที่บางพื้นที่มันต่ำนะครับมันก็เลยขังอยู่ในพื้นที่นี้อย่างเดียวนะครับถ้าสามารถทำปรับพื้นที่ให้แบบ เรียบ หน่อย ให้เรียบแบบที่สุดมันก็จะได้น้ำทั่วถึงป่านนี้ก็คือคงได้แบบแปลงนี้ครับจริงๆมันได้ทั่วหมดแล้วถ้าพื้นที่มันทั่วถึงนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำมาขังอยู่ในบริเวณตรงนี้แต่ก็ซึมเข้าไปนะครับทำให้มีความชุ่มชื้นอยู่นะฮะ นี่ครับแปลงนี้ด้านบนนี้สุดนะครับ นี่ครับไม่มีท่อเดิน เอาน้ำมาทิ้งที่นี่เลยนะฮะ ก็สุดนั้นก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านไปแล้ว นะฮะเนี่ยครับอันนี้ก็เห็นข้าวแล้ว แล้วแปลงนู้นที่ไม่ได้เลยปีนาปีก่อนนั้นเนี่ยนะครับสองแปลงนี้จะเชื่อมติดกันนะฮะก็จะเติมน้ำแปลงนี้ก็น้ำก็จะล้นเสร็จก็ไปแปลงนู้นได้นะฮะ ก็คงจะเอาหาท่อ PE สัก50เมตร PE นิ้วครึ่งมาเลยนะครับใหญ่ๆหน่อยต่อจากจุดนู้นตามที่บอกนะครับโน่นเลยนี่มา จุดนี้นะฮะ อันนี้คันนาใหม่ ที่ผมให้ทางพี่เขาชนปิดให้ใหม่เพราะว่าโซนเนี้ยมันไม่ค่อยได้น้ำก็เลยจำเป็นต้องปิดตรงนี้เพื่อที่จะให้น้ำขังตรงนี้ไม่ไปฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันต่ำอยู่แล้วนะครับมันต่ำอยู่แล้วมันมีน้ำมันขังได้อยู่แล้วนะฮะ เนี่ยครับแปลงนี้ก็โอเคเริ่มงอกกันเต็มที่แล้วนะครับเริ่มมองเห็นเขียวแล้วรอแต่น้ำมานะครับรอแต่น้ำมานะครับก็งอกทุกแปลงแล้วทำทั้งหมดทุกแปลงเลยนะแม่ทำทั้งหมดเลยนะฮะ พรุ่งนี้ก็คงรอน้ำคลองน้ำอะไรมาสมทบอีกที นะครับ ก็โซล่าเซลล์ก็จะเติมเรื่อยๆจนสระแห้งนะฮะ ผมจะเอาให้สระแห้ง ไปเลยนะครับ นี่น้ำมาถึงขอบนี้ละ เนี่ยครับก็จะซึมมาเรื่อยๆเนาะ จากโน่นเลยแปลงโน่นมาแปลงนี้นะครับ แล้วก็จะมีท่อสับไปแปลงที่3อีก เนี่ยก็น้ำไหลออกจากท่อมาละ เนี่ยออกมาฝั่งนี้ละ จะมีท่ออยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงไหนเนาะ นี่ครับ อ๋อ ก็ มันระบายเข้าไป อย่างน้อยก็ให้ทั่วๆกันนะครับ นี่ บางต้นบาง เมล็ดก็ยังไม่ได้งอกแต่ว่าจมน้ำไปละอาจจะตายไปละ งอกไม่ถี่ฮะบางๆ ก็จะระบายออกฝั่งนี้หน่อย นะครับ อากาศ เย็นนะครับเดี๋ยวไปหาฟืน มาเตรียมไว้ ผิงไฟฮะ ใส่รถ ใส่ปูนนี่แหละไป เอาที่สวนยางครับผม ไปกัน นี่พริกแม่ปลูกครับผม เริ่มสวยนะครับผมผลเริ่มดกแล้วเนาะ เนี่ยครับ นี่ฝั่งนี้ก็ออกผลกันเยอะแยะแล้วครับ อัปเดตพริกแม่หน่อยนะฮะนี่ เหมือนมีหลายพันนะทั้งเขียวทั้งขาวเนี่ย นี่อันนี้ดกดีมากเลย ทุกต้นแล้วครับนี่ โอเคครับผมพามาอัปเดตนะครับการเติม น้ำจากสระเนี่ยลงไปในสวนของนาปรังนะฮะปีนี้ก็ นาปรังเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้ ที่ทางบ้านผมได้ทำนะตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านเนี่ย2 ปีเกือบ3 ปีเนี่ยปีนี้ได้เพิ่งเห็นกันได้ทำนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบนะฮะแต่ได้กี่กระสอบยังไงก็โอเคนะครับเพราะว่าเอาไว้กินเองนะครับเอาไว้กินเองทำสมทบกับนาปี เมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ